และเรานะครับก็ได้มาถึง ในส่วนของจุดเช็คอินแรกนะครับ นั่นคือวัดท่าซุงนะครับ ที่นี่ก็จะเป็น signature นะครับ เป็นวัด signature ของจังหวัด เขาเรียกว่าอ่างอะไรอุทัยธานีเลยนะครับ ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าที่นี่จะมีเขาเรียกว่าเป็น วิหารแก้วนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็น วิหารแก้วนะครับ บอกเลยว่าสวยงามนะครับ ใครมา จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ต้องมาแวะที่นี่สักครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น รูปปั้นนะครับของรัชกาลแต่ละพระองค์นะครับผม บรรยากาศรอบๆบอกเลยเดี๋ยวพามาชม ก็เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนะครับ ว่าที่วัดนี้นะครับ จะมีอะไรกันบ้างนะครับ ผมตรงนี้ก็จะเป็น อย่างที่บอกนะครับเป็น รูปปั้นของ รัชกาลนะครับ เป็นกษัตริย์ของประเทศไทยนะครับ ของแต่ละองค์นะครับ แล้วก็ ด้านในก็จะเป็น วิหารแก้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมทางเข้านะครับผมไป และนี่คือนะครับเป็นทางเข้านะครับ วิหารแก้วนะครับ ดูที่ด้านในคือแบบ มันวิบวับวิบวับนะครับ มันค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ฮะ โอ้พระเจ้านี่มันสุดยอดจริงๆนะฮะ อย่างวิหารแก้วก็จะมีสองฝั่ง อันนี้ก็ด้านนู้น นะฮะ และตรงข้างหน้าเขาก็จะเขียนว่าพระสุธรรม มยานเถระนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันนะผม เดี๋ยวพาไปชมข้างในครับ ว้าว โหข้างในโคตรกว้างเลยครับท่านผู้ชม บรรยากาศเหมือนโรงแรมเลย โอ้สวยงามเดี๋ยวไปชมข้างในครับผม เราก็ได้ถึงหน้าทางเข้าแล้วนะครับ ไปเข้าไปชมกันครับผม ว้าว อลังการงานสร้างสุดๆนะครับท่านผู้ชม นะฮะบอกเลยว่า ไม่เคยมานะครับ ไม่เคยมาที่ที่สวยงามอลังการอะไรขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเข้ามาดู โอ้โห ให้ตายเถอะมองไปตรงไหนก็ระยิบระยับไปหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สักการะบูชานะครับ เป็น โอ้ สุดยอด สวยงามมากนะฮะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆครับผมไป
Only you. Only you. Only you. Like something. Only you. Only you. Only you. Feel like something. Only you. Only you. Only you. Feel like something. Only you. Only you. Only you. Only.